สวัสดีครับ วันนี้ที่จะมาทำการการทดลองวิทยาศาสตร์ ดินสอจุ่มมหัศจรรย์
บอกเพื่อนๆสิลูก
อุปกรณ์
อันนี้สีผสมอาหาร
สีผสมอาหาร
ถุงยางดินสอและน้ำ
มีถุงยาง ดินสอแล้วก็น้ำ
เริ่มทำกันเลยครับ
เริ่มทำกันเลยครับ
ขั้นตอนแรก
ตอนแรกเอากระ
อ่ะทะลุเลยเอาเลย
ขอได้ก่อน ก็ทำไปโอ้โหดินสอ
ดินสอออกมาเลยที่ทะลุผ่านได้เลยครับอ่ะทางออกเลยครับ
อ่าผ่านดิ โอเค
ทะลุออกอีกลูกอืมทะลุออกมาเลย
โอเคอ่าโอเคไหมไม่เอาหมดเลยดินสอนี่เลยอ่ะเอาเนี้ยนี่ไปแล้วเลยเออเออโอ้โอเคอ่านี่ต้อง
อ่ะเอาให้หมดเลย
แล้วมานิดนึง
ผ่านยางนะ เขาจะเนี้ยเออปุ๊บเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
เออปุ๊บเออดันเข้าไปเลยไม่สุด
อ่ะให้มันให้สุดเลยนะครับ
นี่ได้ว้าว
เดี๋ยวว่าเอาชนด้านใน
ดู อันนี้ไม่รู้เลยนี่ดันนี่ไม่รู้เลยเนี่ยดันนี้นะดันไป ดันไปเออเออโอเคพอแล้วนี่อันนี้อันนี้มันไม่รู้ไม่สุด
ไม่ฉีกได้ ได้ว่าดินสอทะลุโดยที่น้ำไม่ถุง เพราะว่าถุงพลาสติกมีแรงตึงยืดหยุ่นรักษารอยของถุง
อ่ะก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ก็เป็นอย่างนี้แหละคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย